10 เสน่ห์อาหารจัดจ้านเมืองกาญจน์ที่รับรองคุณต้องหลง เรื่องอาหารอร่อยเมนูเด็ด โดยเฉพาะเมนูอาหารป่า เมนูปลา เสิร์ฟพร้อมเครื่องแกง รสชาติจัดจ้าน ต้องมาที่จังหวัดกาญจนบุรี คิดถึงอาหารเช้า ต้องได้กินโจ๊กร้อนๆ จากโจ๊กชนา ผลิตจากข้าวหอมมะลิแท้ 100% รสชาติกลมกล่อม โจ๊กเพื่อสุขภาพ สายแคมปิ้ง ได้ย่างหมูร้อนๆ ท่ามกลางธรรมชาติ รับรองความฟิน กินพร้อมน้ำจิ้มสุกี้ร้านต้นประดู่ สุกี้อันดับหนึ่งจังหวัดกาญจนบุรี อร่อยจัดจ้านโดนใจ น้ำแกงส้มปรุงสำเร็จครัวไทย รสชาติอร่อยแบบไทยๆ หอมกลิ่นสมุนไพรไทย อันเป็นเอกลักษณ์ เต็มเปี่ยมด้วยคุณค่าทางโภชนาการจากเนื้อปลายี่สก พริกแกงบ้านหนองบัว อร่อยเด็ดเผ็ดกำลังดี สูตรกะปิมอญ สะอาด ไม่ใส่สารกันบูดและผงชูรส พริกแกงครัวภาคิน จากวิสาหกิจชุมชนพริกแกงห้วยกระเจา พริกแกงสูตรโบราณ รสชาติจัดจ้านอร่อยถึงเครื่อง ผสมคลุกเคล้ากับสมุนไพรพื้นบ้านนานาชนิด ผ่านกรรมวิธีการผลิตที่ทันสมัย ทำอะไรกินก็อร่อย และมีอายุในการเก็บได้นานถึง 12 เดือน เต่ง เชียงปลาสมุนไพรสูตรดั้งเดิม ผลิตจากเนื้อปลายี่สกแท้ 100% ไร้ไขมัน เนื้อแน่นหนึบ พัฒนาสู่เชียงปลายี่สกผสมฟักข้าว สูตรลับเฉพาะที่ไม่เหมือนใคร ใครได้กินรับรองจะติดใจ มั่งมีฟาร์ม น้ำพริกเห็ดกรอบผลิตจากเห็ดปลอดสารพิษ คลุกเคล้ากับพริกแกงเผ็ดที่เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดกาญจนบุรี ทำให้ได้รสชาติที่กลมกล่อม เผ็ดพอดี โปรตีนสูง และไขมันต่ำ จึงเหมาะสำหรับผู้ที่รักการดูแลสุขภาพ สั้นแสงตะวัน หน่อไม้ดอง มีรสชาติหวาน เค็ม และมีเนื้อนุ่มเนียน หอมอร่อย หน่อไม้ที่ผ่านการคัดสรรเป็นอย่างดี เพื่อส่งมอบความสดอร่อยให้กับผู้บริโภค หน่อไม้ดอง มีโปรตีน วิตามิน และกากใยอาหาร คุณประโยชน์หลากหลาย สามารถรังสรรค์ได้หลากหลายเมนู ซอสผัดไทย ขวัญจิรา สูตรสงครามโลกครั้งที่สองที่ผสมผสานรสชาติของมะขามกาญจนบุรีได้อย่างลงตัว เป็นเอกลักษณ์ไม่ซ้ำ 10เสน่ห์แสนจัดจ้านแห่งเมืองกาญจน์ต้องห้ามพลาด มีให้เลือกครบครันขนาดนี้ จะไม่รักไม่หลงเสน่ห์เมืองกาญจน์กันได้ยังไง